พี่น้อง พี่น้องจ๋า คำว่าโปรโมทโพสต์คืออิหยัง คำว่าโปรโมทโพสต์ก็คือ เฮาบ่ต้องไปกดโปรโมทเด้อจ้า ให้เฮาเฮ็ดคลิปไปตามปกติของเฮาเลย คำว่าโปรโมทโพสต์จะใช้เฉพาะคนที่ยิงแอดโฆษณานะคะ สำหรับคนที่จะโปรโมท สำหรับคนที่มีแบรนด์ของเจ้าของ ถ้าเพื่อนๆ พี่น้อง อยากจะแบบว่าโปรโมทคลิปของเจ้าของก็ได้ แต่ว่ามันเสียเงินเด้อพี่น้อง ทางที่ดีน้ำฝนว่าเฮาบ่ต้องไปเสียเงินหรอก เฮาไปเฮ็ดคลิป reels เพื่อเฮาต้องการอยากได้เงินจากโฆษณาในคลิป reels เงินโฆษณาในคลิป reels ก็มาจากหม่องนี้แหละค่ะ คำว่าโปรโมทโพสต์อะ จะมีเขาเจ้าที่ว่าม่วน เขาเจ้ามีแบรนด์ของเจ้าของ เขาเจ้าที่ขายของในโลกออนไลน์ เขาจะมายิงแอดโฆษณา เพื่อที่จะได้ขายของ เพื่อจะได้มีโฆษณามาอยู่ใต้คลิปของเฮานะคะ พี่น้องบ่ต้องไปกดเด้อค่ะ ให้ทุกคนเฮ็ดคลิปตามปกติค่ะ